วันที่16กับวันที่1อ่ะเลขออกอะไร เพราะว่าอะไรรู้ปะคือถ้าสมมติได้สุก30 40 ล้านเนี่ย เราไม่ได้เจอกันแล้วนะนั่นก็คือปลดบ้านแล้วก็ private เลยอยู่สบาย
หนูอยากรู้จริงๆเลยว่าคู่ชีวิตหนูคือใคร
ๆเอ้ ย
หนูไม่อยากตามหาแล้วหนูเหนื่อย
เอ้ย
ใช่ประมาณนั้นแต่เอาถามจริงๆเอา จริงคุยรู้เรื่องพอแค่นั้น ไม่รีบไม่รีบแต่ไม่รีบไม่รีบ
จากที่ช่วงนี้ก็อยู่กับพี่ค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็คงถามว่าแบบเมื่อไหร่พี่สาวจะมีแฟนสักทีนึง
ไอ้แนวเสืออกหักอยู่เราต้องปลอบใจ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พูดอย่างนี้ไม่มีไม่มี ไม่มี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 
อ่ะ กินแอปเปิ้ลกินแอปเปิ้ล
ฮะ
ไม่มี
กินแอปเปิ้ล
กินแอปเปิ้ลกินแอปเปิ้ลเลย
ไม่มี
ประธานโทษนะพี่นัทจะเป็นผู้ที่กุมความลับคนอื่นไม่อยู่ค่ะ เราอย่าเลิกลักดิ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันเป็นแค่เหมือนละครเหมือนเล่นละครถ่ายได้นะคะพวกเราสามารถเล่นละครด้วยกันได้ อ๋อเหรอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อย่าลืมหนูนะไม่มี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 
น้ำตาเศร้า
จะมีงานเยอะแค่ไหน อยากมีงาน เราชอบทำงาน
เออไอ้นาเสือเป็นไรทำไมต้องไปแบบ
เอาไปกินมา เขาดีเขาดีดีใจ
รักพี่แนท
ฮะ
รักน้องแอนนาเสือ
อ๋อ
รักน้องโอปอ
ใช่ ฉันรักเธอเธอรักฉันเรารักกันเพราะพวกเราเป็นครอบครัว MUT
MUD